ในห้องหลงก็ไม่หลงได้
ไอ้มึงหลงไอ้มึงต้องหลง นี่เอามาเบิ่งด้วยมาเอฟเฟอร์นี่นั่น มันกำลังเอฟเฟอร์
ตอนนี้กำลังเตรียมแหเด้อค่ะเด้อ
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องวัดสุขุสุคนเจ้า
เมื่อตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยก็ไม่ทัน
คลิปนี้ก็จะพาพี่พาน้องมาตึกแฮกินปลาตอนแลงๆพี่น้องแต่ว่าหัวสิมานบ่
เออนอนรับซื่อๆอยู่ กันนั่นน่ะแม่
กิจกรรมกำลังเฮ็ดอาหารล่อปลาพี่น้อง อาหารล่อปลานั่นก็คือเอาห้ำมาผสมกับ ขี้ดิน เพื่อที่จะปล่อยลงไปให้ปลามาเอามาพี่น้อง
ปล่อยลงให้
ปั้นแน่ๆละปล่อยลงเฮ้ย
ปล่อยลง
อย่าปั้นลงเลย
สองคุ้ม
จ้า มาไปหาหมากยาก่อนนะ
เอาสองครับ
มาให้มาอี ไปอันวางอาหารไว้ให้เพิ่นก่อนพี่น้อง
คันทายบ่ได้ก็ถือปืนแก๊ปกับผู้ทาย ใจได้เป็นห้องไม่หลงได้เลย
น่าจะนำเลิกเลย หรือว่าเขาคิดตัว ผู้ชายบอกว่าน้ำตื้นๆพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าตื้นหรือลึก
เลยลงเลิกค่ะ
บรรยากาศ ก็ดีดี
เอาไป วอนคือของ มันคือปอน
มึงจะไปป้อนบางเลอมันเชื่อกันไหน
คุณทั้งเลยมันไปแปะ
มันมาเด้อ
ปะบู
นางเอื้อย
เฮ้ยคุณต้องไปเป็นลูกกำพร้า สงสารแต่แม่ปลาบูก็ได้ไปชอบ
จ้านางแม่ปลาบู
อาศัยอยู่ในทางของข้า
สิได้กินบ่บุพี่น้อง เบิ่งแต่ผู้ไปยายอาหาร
นางเอ๋ยเป็นลูกกำพร้าโอ้ยลง ไปเฉย
โอ้โห เธอห้องคุณ โอ้ยอย่าน่ากลัวปานนั้น
ห้องน้อยบ่
เออเอาไปไม่ใช่เลิกๆแน่ผู้ปลายห้อง
โอ้ยป่านนั้นไปลูกเลยนะ
เอาไปมันปลายห้องสุดอย่าแหงปานนั้น เอ๊ะคือผู้หญิงแน่ เนี่ยคือผู้ชายลายเออนั่นแหละเออคือผู้หญิงขนาดเธอเออ จ้าหมามานี่
ไปได้ลุยๆนั่น
หมาขยา เพิ่งมันเข้าไปกิน เตรียมดักเพิ่นก่อนพี่น้อง แล้วเฮามาจอบเบิ่งว่าเพิ่นสิเข้ามากินบ่
อันนี้มันตื่นงานบาท
ผู้แม่ปลาบู่แล้วก็ไปสิคะ
สงสารแต่แม่ปลาบู
จะว่าแล้ว
หว่านแล้ว หว่านแล้ว
เราก็ยังเห็นบุญเห็นดี
นี่ ไหนดิ
อ้าย เข้าไปแล้ว โดนเลย โดนเลยนะ
หนึ่ง สอง
เอาแก้เธอส่งน่ะ
กูนี่
เป็นละแม่
มึงนั่นลง
เขาก็ลงงมปลา
เออ มึงก็คือแม่ปลาบู มึง
เอาแล้วมันจะไม่ลงสิ้นจ้ะ
โอ้ย คุณพี่นุ่งสิ้น มาเจ้าหุ่นมันสิเป๊ะ
ไปแก้เอาโลด กอกกันแหน่ กอกกันไหน แก้ไปแก้ไว้โลด
มีได้
เฮ้ย น่ะถือกระป๋องอยู่นี่
เออ ไม่ต้องลง ไม่ต้องลง ห่าว ห่าวเบิ่งสิก่อน ห่าวเบิ่งก่อน ห่าวเบิ่งก่อน ห่าวเบิ่งก่อน
เอา
โอ้ย
อีเนี่ย มึง
อย่าโดด อย่าโดดก่อนแล้วกัน
โอ้ย ได้ปลาแล้วบัดนี้ อ๋อ สิเฮ็ดได้บัดนี้
อันนั้นก็ได้เยอะแล้วไง เอาซ้ำที่ได้
เอาซ้ำที่ได้ เอาได้ซ้ำที่
กูจะลงนะเนี่ย
อีน้อยมึงก็ลงไปฮุบตีนมันนี่ไป
เอาคุณพี่นะบอกว่าแก้ส่งนะโอ้ย มันล่มไหน แต่ยังหนุ่งไอ้ป้าสิ้นนะบอกเอ็ดนั่นนะ
เออ นุ่ง นุ่งนี่แล้ว อ้าย
เอาไป
อย่ามา
สั่งได้เนาะ
กูคือเก้าอีเพื่อน
ไป
นี่มุม
ผู้มันไปทางผู้มันเหลือกไป
เจ้า
มึงนะแก
ไปทางผู้แล้ว รอบไปผู้นะ ผู้มันบอนแล้วทางนั้นน่ะ
แกเจ้าหัวนี่บัดนี้คิดอีกแก
ก็ไม่รู้ เจ้าเขาเป๊ะอะไร
ไปตกไปทางไผเอาตัวกัน
เฮ้ย มึงกะห้าวของเผือกแล้วกะจูด
ไป
แล้วก็มึงกะแห้ง
สงสัย เอ้ย ไม่ได้แม่ปลาบูใครเด้ มาอะไรไม่ใช่ประหยัดไม่ได้แม่ปลาบูไม่อะไรปะ
เอาไม่ปล่อยปลาบูนะคะ
<laughs> ตุไปตุเราเฟกจะมาลา มันจะเอากูลงน้องน้ำอยู่
ค่ะ
อันทหารเพิ่นได้ อย่าเฮิงเด้อไอ้ อย่าเปิด
มีเปิดเฮิงบ่
เออ
มีเปิดเฮิงดอก เปิดละหมอด ละหมอด หมอดละเปิดมือ ไปต่อ ไปต่ออีกบาทนึง
ไปต่อไป ไปต่อ
นี่แหละเกือบแบบป้าเกือบมา
หมาแล้วนะ มันนี่ของพี่สิกระโดด
มันลงไปเซอร์บันเชเบตก็ไปว่าบันนี้
ปลาเพิ่น
อุ้ย แห้งกันด้วยความทรมาน
ไม่มีแก้ได้
ยาเปียกยาสี อันดี ได้หกปูหลงคนหนึ่ง
พาน้องมาปะลูก นั่น
เอาไปหนองมาแล้ว เอาไป
มันมีออกดอก เฮ้ยหมอมแล้วจมหาเจ้าตั้งแต่เหงียนผู้ใดกูใส่ไปเสื้อว่า อย่าไปล้มอ่ะ
ลงตีมัน
กระยอกกระยอกปะกระยอกเอาแล้วมาแล้ว
เอามันข่าว
โอ้ย
โอ้ยรู้ละ
มาทำยืนอยู่ดีๆลูก
ตีกูตีกูตี
ติดเจ้าของนี่
ไปบางขึ้นมาเถิดกูคุมตีนอยู่นี่บอก
ตีแห้ง
มันมาเถิดกูคุมตีนอยู่บอก
เอ้ย
จับมึงมา
อันนี้ตีนกูเฮ้ย
กบอยู่นั่นนี่
หน้าหูหนึ่งเฮ้ย
กว่าจะได้กินหนองมันนะคะ
ปลาอัน ปลาอันนี้มันนี่
แต่น้องปลาลุง
ไม่
ไอ้เสลูก อื้อ
กดเอ็ดนำแน่เนาะ
ตึกอะ
แต่อะลูก
แฮนี่
แต่อะลูก
ตึกอะ
แต่อะลุงใส่ตึกอะเบิ่งแต่อะ
มาตึกแฮนี่
แต่อะแฮนะลูก
เฮ้ยอย่าไป
แต่อะแฮนะลูก
บอลบอลอยู่
แต่อะแฮคือลุงใส่นะ
มันว่าไม่ต้องเกินจักโต
กบคนละ
ไปลงไปอีปะ
ตายแล้ว
ลงทะลุมลงทะลุม
ไปเนี่ยไปพูดไปหาไปพูดไป
พี่
จะหลง
ไปเลยพี่ก่ำไปเลยพี่ก่ำไปเลย จัดการจัดการพี่ก่ำจัดการ
เต็มแม่ ปลาบูทอง
มึงนะเนี่ยปลาบูทองเฮ้ย สงสารกับปลาลิ้นมา
โอ้โห มาอะไร ตกได้ลูก
ตกได้ ตกน้ำได้ลูก
ได้อุ้มเอามาจ้ะนะ
มันย่านมานะ
ได้อุ้มหนุ่มเส้นเหงาได้ละตู้มัน
มาห้ามตกน้ำได้ลูก
แต่ว่ามันฮ้อนนะ อีแม่ไม่ดี เฮ้ย มันมาแจ่มนะพี่ ตา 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 มันยังเชื่อ
ไอ้
นี่ลงมาย่างขัด
ว้าย อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ว้าย
เจ๊ส่งมาเพื่อน
ถ้ามึงลงฮุบติดหู เบ็ดก้อนหวานๆ นะซู มันขันเบ็ด นี่เบ็ด
ไปดูกับฟังหอมเขา เดี๋ยวเขา
เอา เต็มโต หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ย ก็ปีกัน
เพิ่นสิได้จักโตบัดนี้ อ้าว
ถือไปปะกูปะกู
จักเนาะ
มันทันมันอยู่อะ
ได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่ รอบนี้ทันจักโต รอบนี้ทันจักโต
มีทันจะมีจัก
แม่กินว่าไง แม่กินแดด มีลงแล้วนะพี่น้อง
ได้อยู่บ่
อยู่บ่ อยู่บ่ แม่กุ๊กกี้
แม่กุ๊กกี้
แม่กู ไม่ว่ามาอีกแล้ว
โอ้ย ได้ปลา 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 พ่อปลา เอา เอา
มันออกแล้วแล้ว นี่ทัน
เนาะ อย่าทัน อ้าวบ่
เตะคือเก่า แกก็ได้เห็นปลาแล้วก็โดดเจอแล้ว
ลอยเนาะมันเนี่ย
เยื่องบังแน่เยื่องบังแน่
ขาบเอา ขาบเอา
เพิ่นงมปลาตอนนี้
นี่ เรียกว่าช็อตไอ้นี่
นายดิ
เล่นได้นี่
โอ้ย กระสุนยาก
มันเขาลุงเขาเปิดน้ำเขาหรือแล้วมันก็ไหลมาแล้วก็ซึมเลย
แต่ว่าสามกูปีนั้นนะ เข้าร่องนี่เขาไปแล้วล่ะมีครึ่ง แล้วสุดท้ายแล้วมีความพูดเป็นคุ้มละ อันปล่อยน้ำลงไปแล้วมันตกเข้าคุ้มละไข่กูอีก มันหยามนั่นละมันอัน
ก็ป้าเขา
มันหยามนั่นละมันอันนั้น น้ำมันแห้งอะเด้ มันบอกยังไงก็แห้งแล้งเฮานะ ปวดเนี่ยได้ละยามเลย
ก็พี่เหี่ยวพุ่น
ไอ้ใช้เดี๋ยวมากะย่าย่ามีบ้านป่า อุ้ย มีหมาได้ก็ห้ามมาได้ขยะมึงอย่าเบิ่งพุ่น
ได้จักโต เจ๊กำได้จักโต
สี่โต
อ๋อ ตัวที่ห้าเจ๊กินไปแล้วบ่
จ้า
ทำนี้บ่หนาวดอก
อันเด้เนาะ
มันสั่นซื่อ
ตะกี้เลยเอ็ดผู้มองได้ป่าเอ็ดดียอดดียอดอยู่
เออ ก็มีขึ้นว่าแฮ่สิห้อง
มาแล้วพันแน่
มันหัวว่าแฮ่ห้อง
สุดท้าย
กันนายพรานตกน้ำ
แถวนี้มันอย่าตึกลงไปได้มันนั่น
มันสลามบ่
เออ พุ่นแหละได้แต่ทางพุ่นแหละ
เคยบ่ พรานแหบ่สิบ่ลงน้ำ
ว่าสิบ่ลงน้ำ สุดท้ายก็เป็นม้าตกน้ำ
เจ๊กำค่ะ ได้จักโตค่ะ
ปูเฒ่าคือคนตึกแหแหละค่ะ
มาค่ะ มาค่ะ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะจ้า คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย
อุ้ย